ณะเดียวกันนะคะ ประชาชนชาวหาดใหญ่ก็ไม่ทิ้งกันค่ะ ก็สามารถร่วมบริจาคสิ่งของช่วยผู้ประสบภัยมูโนะที่ประสบภัยโกดังดอกไม้ไฟระเบิดที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ โดยจากเหตุการณ์โกดังดอกไม้ไฟระเบิดที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะก็ได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องชาวมูโนะซึ่งจากสถานการณ์ดังกล่าวค่ะห้างเซ็นทรัลหาดใหญ่ขอเป็นกระบอกเสียงในการเปิดรับบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคช่วยเหลือพี่น้องชาวนราธิวาสณเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งเพื่อหวังให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นโดยประชาชนค่ะสามารถบริจาคได้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าชุดชั้นในนะคะผ้าอนามัยรวมถึงผ้าขนหนูผ้าห่มต่างๆและของเล่นให้กับเด็กๆนะคะหรือว่าขึ้นอยู่กับกำลังศรัทธาเพราะว่าจังหวัดนราธิวาสนะคะได้เปิดบัญชีธนาคารเพื่อร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาสชื่อบัญชีเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะเลขที่บัญชี 905 366 1220 ค่ะย้ำว่ามีเพียงบัญชีเดียวเท่านั้นค่ะ
มอง นะครับเป็นหนทางที่จะแบบช่วยบรรเทานะครับเบื้องต้นก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นช่องทางในการให้กับพี่น้องประชาชนทั่วๆไปนะครับได้มาเป็นจุดบริจาคเพื่อการช่วยเหลือก็จะยิ่งดีใหญ่แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้นำในส่วนของเลขที่บัญชีของจังหวัดนะครับมาเป็นการโปรโมทให้กับลูกค้าทั่วไปรับทราบซึ่งลูกค้าก็ทราบเป็นอย่างดีว่าทุกๆครั้งที่มีในเรื่องของวิกฤตต่างๆเนี่ยศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นกระบอกเสียงส่วนหนึ่งในการที่จะกระจายข่าวอยู่แล้วนะครับก็เลยเฝ้ารอหลังจากที่เรา ตั้งจุดรับบริจาคเนี่ยก็เป็นจุดที่น่าสนใจของชาวบ้านทั่วไปเป็นอย่างมากครับ
ขณะที่บรรยากาศภายในห้างสรรพสินค้านะครับก็มีลูกค้าทยอยเดินมาร่วมบริจาคกันอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าอนามัยผ้าอ้อมสำหรับเด็กนะครับหรือแม้แต่ของเล่นนะครับของเด็กที่ยังใหม่อยู่นะครับก็นำมาบริจาคเพื่อที่จะหวังให้เด็กๆที่ได้รับผลกระทบนะครับก็ได้เล่นเพื่อปรับสภาพจิตใจครับโดยทางด้านของนางสาวนิพาดารัตนพงศ์นะครับหนึ่งในผู้ใจบุญเนี่ยก็ได้เปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่ทราบข่าวนะครับว่าทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับได้มีการเปิดจุดรับบริจาคเนี่ยก็ได้นำน้ำดื่มจำนวน100แพ็คมามอบให้เพื่อนำไปส่งต่อให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบเพราะเชื่อว่าถึงแม้ว่าจะคนละเชื้อชาติศาสนานะครับแต่ว่าก็เป็นคนไทยด้วยกัน เกิดมาบนผืนแผ่นดินเดียวกันนะครับเมื่อเจอปัญหาหรือว่าวิกฤตต่างๆก็ไม่ควรทิ้งกันแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้ชาวมูโนะนะครับผ่านพ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปโดยเร็วจึงขอเชิญชวนนะครับให้สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับสามารถที่จะร่วมกันบริจาค ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับจะมากจะน้อยก็ขอให้ช่วยกันครับ
รู้สึกว่าพอเห็นข่าวเราก็รู้สึกว่าอยากจะช่วยค่ะสิ่งไหนที่เราช่วยได้เราก็อยากจะช่วยให้พี่น้องบรรเทาความทุกข์ของเขาอะค่ะก็เลยคิดว่าการบริจาคน้ำเป็นสิ่งที่ จำเป็นแล้วก็สำคัญในชีวิตประจำวันนะคะเพราะคิดว่าอาหารหรือเครื่องใช้อะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีเพียงพอแต่น้ำนี่คือ เราดื่มน้ำทุกวันนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะบริจาคน้ำช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยที่พลุระเบิดอะค่ะส่วนในเรื่องของศาสนาเรามองว่าเป็นคนไทยด้วยกันแต่แค่ต่างเชื้อชาติต่างศาสนานี้เรามองว่าอยากให้คิดว่าเป็นพี่เป็นน้องเราอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้มีความรู้สึกว่า เราอยากจะช่วยเหลือ โดยที่เราไม่ได้แบ่งแยกศาสนาเรามองว่าเขาคือคนไทยพี่น้องเรา ที่อยู่ในประเทศไทยด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ อยากที่จะให้ผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะที่อยากจะช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยอย่างเงี้ยค่ะให้ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยแล้วแต่ว่าใครอยากจะช่วยอะไร ก็ขอให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการช่วยครั้งนี้ค่ะ แล้วแต่ตามกำลังของแต่ละบุคคลเลยค่ะ
ทั้งนี้ค่ะห้างเซ็นทรัลหาดใหญ่ค่ะจะเปิดรับบริจาคถึงวันที่ 8 สิงหาคมนี้ และจะมีการส่งมอบให้ผู้ประสบภัยมูโนะในวันที่ 9 สิงหาคม หากผู้สนใจนะคะ สามารถบริจาคสิ่งของได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น 1 หรือโทรไปที่ 074-801-555 ค่ะ